เฮ้ยโยสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็ตอนนี้นะครับผมคุณกำลังอยู่ผมเฟิร์สออกซิเจนกันเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่นะครับที่ยังไม่รู้จักผมก็ขอแนะนำตัวตรงนี้เลยนะครับผมชื่อเฟิร์สนะครับผมก็บางทีอาจจะมาแบบจากช่องพี่พีเจนบ้างจากช่องไทย GN จากช่องเวฟนะครับก็บางช่องก็อาจจะรู้จักกันดีแล้วนะครับผมอย่างเช่นช่องเวฟกับช่องไทยนะครับเอ๊ะช่องไทยอาจจะยังนะฮะ นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะครับผมก็คลิปนี้อยู่ๆก็มาพูดถึงเรื่องขอบคุณเฉยเลยโอเคเดี๋ยวเรามาชี้แจงกันก่อนดีกว่านะครับผมต้องพูดถึงเรื่องที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 4-5 วันนะครับผมก็เนื่องจากว่าผมไปเจอเกมเกมหนึ่งนะครับผมที่ ติดที่อยากเล่นมานานอ่ะแล้วอยู่แบบมันเปิดขึ้นมาแล้วผมก็เลยไปเล่นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่า ไปเล่นเกมนั้นอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับผมแล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือว่า ไม่ได้เล่นเน็ตเลยนะฮะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมไปคลิปนี้ก็ตะลุย Skywar กันเลยดีกว่านะครับ เช่นเคยนะครับผมก็ตะลุย Skywar ตอน หลังจากที่แบบกลับมาเล่นนะฮะเวลากลับมาเล่นก็จะลุย Skywar บ่อยๆนะครับถูกป่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีคลิปชี้แจงเกี่ยวกับการลงคลิปด้วยนะครับผมการปล่อยคลิปการ อะไรต่างๆมากมายนะครับผมก็จะ รอดูกันได้นะครับผม จะมีบอกเร็วๆนี้นะฮะ จะมีคลิปลงมาเร็วๆนี้นะครับผมซึ่ง ตอนนี้ไม่ได้อัดแค่บอกว่าเร็วๆนี้นะฮะยังไม่รู้ว่าตอนไหน เป็นไง step ครับ step ฟุบ น้ำไหลปะ เป็นไง โอ้ ยังเซียนเหมือนเดิมใช้ได้ โชว์เซียนเหมือนเรียนมานะฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมี live stream เกี่ยวกับเกมผีนะครับผมซึ่งผมขอไม่บอกนะว่ามันคือเกมอะไรเนี่ยคืออยากไลฟ์ไง นะครับผม คืออยากไลฟ์ครับและอย่างคือเพื่อนท้ามาด้วยนะฮะเพื่อนบอกว่าเอ้ยแน่จริงไลฟ์เกมผีดิตอนกลางคืนนะผมก็เลยบอกได้ได้เดี๋ยวจัดให้นะฮะ วู้ วู้ เซียนครับเซียนเซียนต้องเข้าใจนะฮะ คนมันเซียน คนมันอยู่ในโหมดเซียนนะฮะ โอเค ตรงนู้นมีคนนะฮะ ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะฮะแต่ก็จะฆ่ามัน โอเคฆ่าได้ อ้าวขวามือมีคนครับไปเลย เอ้ย เว้ยไอ้นี่โหดไอ้นี่โหดไอ้นี่โหดชุดมันโหดนะ ฝั่งนี้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ GG นะครับผมก็ไปเจอกันตาต่อไปกันเลยดีกว่านะครับขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคฮะเรากลับกันมาตาที่2แล้วนะครับผมพอดีว่าเมื่อกี้ไปจัดการอะไรมานิดหน่อยนะครับ อ๋อรู้สึกว่าไม่ถนัดกับเมาส์เลย ช่วงนี้นะฮะ คือแบบ ไม่ได้เล่นนานนะฮะก็เลย รู้สึกแปลกๆกับเมาส์นะครับผม อยากให้เมาส์กลับมาเป็นเหมือนเดิม เมาส์เริ่มจะพังแล้วด้วยนะครับผมใครใจดีซื้อเมาส์ให้หน่อยนะฮะ <laughs> โอเคอันนี้ไปได้ อีกทีนึงต่อปุ๊บปุ๊บไม่มี ทีเดียว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่มีของในกล่องเลยใช่ไหม ไม่มีเลย ธนูเพราะว่าหนึ่งเหมือนกัน แล้วทำไมเกาะซ้ายมือเราหายไปไหนวะ เกาะนี้หายไปไหนครับอ๋อนี่ไงมาขึ้นมาพอดี แม่นครับแม่นเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ตก ทำไมมันไม่ตกตั้งแต่แรก คือยังไง นี่ผมแหลกหรือมันแหลก เอ้ยตอนแรกตกไปแล้วนะยิงไปแล้วนะมันน่าจะตกดิ โอ้ยเย็ดเก้รอดว่ะ โดน เอาว่ะเรื่องเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ ใช้ได้นะฮะจังหวะนี้ค่า2ไอ้เย็ดเคเมื่อกี้โดนด้วยเว้ย เนี่ยโดนที่ยิงตัวนั้นอะแบบโอ้โห จังหวะโคตรเด็ดเมื่อกี้นะฮะแบบมันกำลังวิ่งผมยิงปึ้งดักหน้านะฮะโดนด้วยนะฮะ เขาเรียกสเต็ปเทพ ปึ๊บน่ะวางไม่เป็นอะวางไงวะ เดี๋ยวต้องฝึกบ่อยๆแล้วทั้งนั้น วางไม่เป็น มันหันยังไงของเขาวะที่แบบหันขึ้นหันลงหันขึ้นหันลงหันขึ้นหันลง อยู่นั่น โอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมเชื่อว่ามันต้องเป็นกับดัก มันต้องเป็นแถบนั้นแน่ มันต้องเป็นแถบนั้นแน่ ปึ๊บ เราจะยังไม่ไปสู้กับเขานะฮะเราจะหาระเบิด เราจะตุนระเบิดไว้เยอะๆเราจะตุนระเบิดไว้นะฮะ โอ้ยมีแอปเปิลทอง ก็ใช้ได้อยู่นะ มีระเบิดอีกเปล่าอยากได้ระเบิดอะ ไปบุกฐานมันเลยดีกว่าแล้วกันนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลา ปึ๊บ ใช่นะจ้าจ้า จ้าอ๋ออ๋อ ยิงว่าไงวะ คนตีนเหรอ คนตีนเหรอ โบสแปมก็ได้มาเด มาเด เอาเด อะไรอะไร จะทำไม จะทำไมจะทำไม จะทำไมจะทำไมโอ้นึกว่าจะทำกับแดกไอ้กับดักไอ้กับแดกวะกับแดก นึกว่าจะทำกับดักโอ้โห อะไรแหมอดเล่นกับดักเลยอ่ะอดไปกวนตีนคนทำกับดักเลยอ่ะ เศร้านะฮะ กับดักช่วงนี้หายไปไหนหมดครับต้องการกับดักครับ ต้องการคนเล่นกับดักครับ <laughs> ไป ก็ตาที่3แล้วนะฮะก็1กับ2ก็ ใช้ได้อยู่นะฮะ ตา2ไอ้ตาแรกจำไม่ได้นะว่าชนะหรือแพ้ โอเค มี fishing rod ให้ผมก็เอาแล้วนะฮะ สบายใจแล้วนะฮะผมมี fishing rod ให้นะครับ โอเคคนนี้มา เอ้ยไม่โดนเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะเป็นไปได้ เป็นไปได้วะเอาเรื่องวะ จากการตัวหลังแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยเอ็ดเกพลาดนิดเดียว โอ้ยนิดเดียวนะฮะเมื่อกี้ โอ้เมื่อกี้ถ้าเกิดเรามีดาบเพชรก็ ตายอยู่ดี <laughs> ตกไงปัญหาคือโดนตบล่วงไงไม่ได้แบบโดนฆ่านะฮะโดนตบล่วงนะครับ โอเค ใช้ได้ กำลังดีนะ ของมันกำลังดี ของมันดีเหลือเกิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  โอ้ไม่ล่วง เกือบล่วง ไม่ล่วงแต่ว่าเกือบล่วง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะทำไมจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน มาเดี๋ยวนี้มานี่ ไม่หนี ไม่หนี วันนี้ก่อน ไอ้หนูวันนี้ก่อนมาหาพี่ก่อนมาให้พี่ตบมาก่อนให้พี่ตบก่อน มันยิงแม่นจังวะ มันยิงแม่นจังวะ ไอ้นั่นงงๆอ่ะทำไมผมไล่แต่มันเปล่าอ่ะ <laughs> อยากฆ่า แค้นแค้นแค้นนะฮะเมื่อกี้แค้นมันไม่ยอมล่วงนะฮะ เฮ้ยจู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 ไว้จูจูไว้จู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 ไว้จูจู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 ไว้ ไอ้บ้าเอ้ย เอาล่วงเอาล่วงไปดิ งงไปดิงงดิกูเนี่ยงงดิ งงเด้งงเด้ งงเด้งงเด้งงเด้แหลกเหรอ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 แหลกใช่ไหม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  ยืนนิ่งเหรอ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  ยืนนิ่งเหรอ เราโคตรอันธพาลเลยทำไมวันนี้ผมอันธพาลจังวะฮะท่านผู้ชมฮะทำไมวันนี้ผมดูอันธพาลจังวะ โอ้ no hack ว่ะ no hack just a god กับ no hack just bull just bully a god ก็ มหาเทพ bully ก็ โมโหหรืออะไรสักอย่าง โอ้โหไม่มีเสื้อ จะไปสู้ใครเขาได้แล้วเนี่ยฮะ ถามจริง ผมจะไปสู้ใครเขาได้ เอาโชว์โง่เลยอ่ะ เอาเข้าไป ผมเชื่อว่าฐานนี้ยังไม่เปิดมันเปิดแล้วเหรอวะ อ๋อนึกว่าเปิดแล้ว มีธนู power 3ให้แต่เราไม่เอา เราไม่ต้องการ เจ๊เอ๋อันนออันนอหลังมึงอะ อันนอหลังมึงอะอันนอ อุ้ยอุ้ยยอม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  <laughs> ยอมโดดตายก็ได้วะ แม่งดาบแม่งโคตรเจ็บเลย ดาบน่าจะชาร์ปหนึ่งนะครับผมแต่ผมไม่มีเกราะไงแล้วมันตีตรงเสื้อพอดีโอ้โห เจ็บชิบหายเลยเมื่อกี้ โดนตบไป3 ที4 ทีเลือดหายไปรอเกินครึ่งหลอด โอ้โห เฮ้ยมีดาบให้ครับผม มี fishing rod มียาฮิล เฮ้ยกดผิด โอเค ไม่ดีกว่า เราไม่สนใจ โอ้ โห จะมาอย่างนี้ก็ได้นะ มาอย่างนี้จะสู้ไหนอ่ะจะสู้ยังไงอ่ะฮะถามเจง เล่นมา2ตัวเลยโอ้ข้างหน้า1ตัววิ่งไล่ผมวิ่งไล่ฆ่ามันอยู่แล้วอีกตัวหนึ่งมันมา โอ้ ปวดเบื่อพวกคินอัพอ่ะ สู้ตัวตัวไม่เป็นไง งี้แหละเนาะ <laughs> ปากดีปากดีวันนี้ปากดีนะครับ มาปากดีโดยเฉพาะนะครับคึกประมาณว่าคึกไม่ได้อัดคลิปนานอะไรอย่างงี้นะฮะ ไหนๆก็อัดคลิปทั้งทีนะปากดีซะหน่อยนะครับผม ข้างหลังไม่มีคน มันโดดไปแล้วเหรอวะ อ๋อเหรอวะเย็ดเข้เอาเรื่องวะ มันทุบกล่องวะ สายทุบกล่องก็มานะฮะ อย่างน้อยมันก็ยังมีหมวกกับรองเท้าให้เรา สายทุบกล่องไป1กล่องนะครับผมแล้วก็ต่อบล็อกเอ้ยกระโดดน่าจะตาย หรือไม่ตายวะ ผมไม่น่าจะรอด สวัสดี เห็นชื่อนะฮะเมื่อกี้เห็นชื่อ เมื่อกี้ใครเดินมาแบบสไตล์ผมก็ต้องเห็นชื่ออยู่แล้วนะฮะเป็นธรรมดานะครับเพราะว่าชื่อมันแบบ จางๆเนาะ ชื่อมันจางนะครับผม โอเค ไอตัวเมื่อกี้มันทำอะไรวะหัวหมุนวะ หัวมันหมุนเลยยังไงวะ อย่าเพิ่งหนีดิ จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนล่วงไปดิ เหลืออีกตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวเดียวเท่านั้น ตรงนี้มีศพแปลว่าอีกตัวหนึ่งต้องโหด อีกตัวหนึ่งมันต้องโหดนะครับ ผมว่าผมมองมาจากตรงกลางดีกว่า ไหนวะ บ้านนั้นปะ ไม่น่าใช่เอ้ย ไม่ใช่ ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่ มันอยู่ไหนของมันวะ ไปกดชิปอยู่ไหนมันวะเนี่ย เออวะ เอ้างงเลย เอ้างงดีครับผมท่านผู้ชมครับ เอ๊ะ เห็นชื่อแวบๆไม่น่าใช่ เอ๊ะ เสียงไม่ใช่ชัดเจนเหลือหลาย จัดจ้า จัดจ้าจัดจ้า แถวนี้แหละฮะ ไม่ไปล่วงอ่ะโอ้ไม่ไปล่วงอ่ะโอ้โอ้ เห็นชื่อว่าแว็บไงบอกแล้วเห็นชื่อว่าแว็บนะฮะ ก็แพ้เยอะอยู่เนาะรอบนี้นะครับ ลำบากลำบนนะครับลำบากลำบนในการฟาร์มเหลือเกินนะครับผม57แล้วครับผมท่านผู้ชมครับเลเวลล็อบบี้ Hypixel ผม57แล้วครับอีกไม่นานจะ60แล้วนะครับ ขี้เกียจกลับมาขยันเหมือนเดิมครับถ้าเกิดขยันเหมือนเดิมก็ ภายใน1เดือนน่าจะ60ได้ ไม่ถึง1เดือนด้วย วันก่อนวันไอตอนก่อนที่ถ้าเกิดใครติดไอใครมีเฟซผมหรือยังไงก็ตามนะฮะจะเห็นอยู่นะครับที่ผมเคยคุยสกายกับพวกฝรั่งอ่ะเนี่ยตอนนั้นอ่ะแบบ นั่งเล่นแบบโอ้โหกี่ชั่วโมงอ่ะ 3-4 ชั่วโมงอ่ะแล้วแบบเวล up ขึ้น1เวลเลยอ่ะ เล่นกับพวกมันอ่ะ มันพาเล่นแบบโอ้โหยอม อาจารย์ <laughs> โอ้ยตรงนี้พลาดจนได้ ไม่เคยพลาดพลาดจนได้ โง่เลยเรา เขาโหวตกันอะไรกันอะ เขาโหวตอะไรกันไม่รู้แต่ผมจะโหวตอันนี้ มันโหวตอะไรกันวะ ก็นอนนี่หว่า อ๋อมันจุดพลุ อ๋อผมก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ นึกว่ามันโหวตอะไรกันสำเร็จอ๋อเปล่าจุดพลุเฉย อะไรวะ มันทำอะไรกันวะ ล่วงเหรอ เออ น่าจะใช่ อ้าว มันล่วงต่อหน้าต่อตาเราเลย ไม่สู้โว้ย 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 <laughs> โคตรยื้อเมื่อกี้ ยื้อแบบโคตรนานเดี๋ยวเราไปดูตรงกลางหน่อย มันเป็นไง มันเป็นยังไงกันบ้าง ผมว่าล่วงคู่ว่ะ เออว่ะล่วงคู่ว่ะ เอาแล้วนะฮะ ปล่อยไปนะฮะ เราไปตาต่อไปกันเลยดีกว่า เมื่อกี้แบบโคตรยื้ออ่ะแบบมันตบผมกระเด็น เอ้ยแบบกระโดดไปปุ๊บแม่งยิงธนูมา ใครยิงวะ ไอตัวด้านหน้าตัวด้านข้าง เออตัวด้านหน้าตัวด้านข้างวะ ถ้าตัวด้านข้างนี่ผมจะบอกเลยมันแม่นมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดตัวด้านหน้านี่ผมยอมรับ ว่ามันไม่ได้อะไรมาก เพราะว่ามันก็แบบเล็งมันเล็งง่ายอยู่แล้วตรงนั้นนะฮะ แนวตรงแต่แนวข้างเนี่ยเล็งยากนะครับสำหรับผมนะ เท่าที่ผมคิดอะผมรู้สึกว่าเล็งยากนะ แต่สำหรับคนแม่นจริงๆก็อาจจะไม่ยากนะครับผมกากนะต้องเข้าใจผมกากธนูนะฮะ จะหนีไปไหนไอ้น้อง อะไรจะตุยหลังพี่เหรอ ไม่เอาไม่ดีนะจ๊ะตุยตูดผู้ชายมันไม่ดีนะจ๊ะ อุ้ย อยู่ฝั่งนี้ โอ้ยไม่สู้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  ไม่สู้ ไม่สู้ <laughs> สู้ไม่ได้ <laughs> สามตัวสู้ไม่ได้เว้ยใจเย็น จะเอาให้ตายกะแบบไม่ให้รอดกันเลยหรือไงวะเนี่ย แม่ง ถล่มกันอย่างเดียวเลยพวกนี้ แฟร์กันหน่อยดิวะ ความแฟร์รู้จักเปล่ารู้จักความแฟร์เปล่า ไม่สู้เว้ยไปแล้วเว้ย สู้แฟร์ๆสู้แฟร์สู้แฟร์ไม่เป็นด้วยไม่เป็นด้วย <laughs> มันต้องเล่น step โอ้ เมื่อกี้แบบ มือสั่นจนแบบทำอะไรมั่วหมดเลย เห็นว่าเมื่อกี้แบบมีการย้าย fishing rod ไป <laughs> ในช่องครับ <laughs> ย้ายทำไมก็ไม่รู้ทั้งนั้นที่มันไม่ควรจะย้ายแล้วก็ย้ายไปเฉยนะฮะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอลาไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ผมไม่เครียดนะครับก็อย่า dislike กันเยอะแล้วกันนะฮะก็ เอาเป็นว่าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้จะมีคลิปแถลงการเกี่ยวไม่คลิปแถลงการคลิปชี้แจงเกี่ยวกับการลงคลิปเนี่ยครับผมก็จะวันหนึ่งอาจจะ ผมจะบอกหมดเลยในคลิปนั้นนะว่าวันหนึ่งจะลงคลิปกี่คลิปเวลาไหนอะไรยังไง เวลานี้สมมติ 9 โมงเช้าจะลงคลิปอะไร ตอนบ่ายโมงจะลงคลิปอะไรตอนเย็นจะลงคลิปอะไรถ้าเกิดเป็นลงวันละ3คลิปนะถ้าเกิดนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอย่างตอนนี้ยังไม่แน่นอนนะครับผมยังไม่ได้เขียนตารางอะไรที่มันโอเคแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะบอกหมดเลยนะครับว่าซีรีส์ทุกอย่างคือผมจะพยายาม run ซีรีส์ทุกอย่างให้กลับมาเป็นปกตินะครับผมแล้วก็จะ run ซีรีส์หลายๆอย่างที่แบบห่างหายไปแล้วอ่ะ ห่างหายไปแล้วอย่างเช่นแบบ hardcore แบบเนี้ยที่อัดไปประมาณ 4-5 คลิป หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะฮะ กลับมานะครับผมอาจจะดึงกลับมาเล่นคนเดียวหรืออาจจะดึงกลับมาแล้วเล่นแบบเล่นกับทุกคนนะครับผมอาจจะเล่นตอน live stream เปิดให้ทุกคนเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผมอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับยังไม่แน่นอนนะครับผม คือมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับคือผมพยายามที่แบบอยากมีซีรีส์หนึ่งอะที่มันโดนยกเลิกไปแล้วนะครับอย่างเช่น Survival แบบเนี้ย อาจจะเอาทุกคนมาเล่นด้วยนะครับผมซึ่งผม Survival ผมต้องการจะสร้างเมืองไงไม่น่าจะเอามาเล่นนะฮะแค่ยกตัวอย่างเฉยๆว่าอาจจะนะครับ แต่ hardcore นี่เล่นกับน้องแตมผมเอาน้องแตมมาเล่น Bedwar แทนแล้วอาจจะเอาทุกคนไปเล่นกับใน hardcore ด้วยไปช่วยผมใน hardcore ซึ่งถ้าเกิดใครตายปุ๊บผมเปลี่ยนคนทันทีโอเคเปล่า นะฮะ ผม คนที่มาเล่นกับผมได้ผมมีข้อแม้นะครับผมก็คือว่าถ้าเกิดผมใช้ให้ไปทำอะไรก็ต้องทำนะฮะอย่างเช่น ใช้ให้ไปขุดแร่ก็ต้องไปขุดนะครับผมเพราะบางทีผมก็ขี้เกียจขุดนะฮะ นะครับผม ถ้าเกิดขุดแร่แล้วตายอย่าร้องว่าไม่ได้เล่นนะครับผมอย่าร้องว่าผมตายพี่ผมจะกลับมาเล่นได้อีกไหมผมบอกเลยนะครับว่าใครตายแล้วผมจะกดจดชื่อไว้นะครับว่า ตายแล้วนะครับไม่สามารถมาเล่นได้อีกนะครับชื่อนั้นนะครับยกเว้นคุณจะไปเปลี่ยนชื่อตัวละครมาหรือยังไงก็แล้วแต่คุณนะครับผม แต่ที่แน่ๆผมจะจดชื่อนั้นไว้นะครับ โอเคนะฮะโอเคครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย